ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอย่างหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเมลอนครับจะเป็นคลิป เกี่ยวกับพวกสายไม้ด่างนะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องของตัวที่ผมไม่ค่อยถนัดก็จะเป็นการ แยกหน่อไม่ใช่แยกหน่อเป็นการ เพาะชิ้นตาของตัวกล้วยด่างฟลอริด้านะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีอาการยุบนะครับมีอาการโดนเงาเนี่ยโดนชัย แล้วก็มีอาการเน่า ก็เลยทายาตรงรอยเนี่ย มันไม่ลามนะ ทายาแล้วก็ทิ้งช้ำไว้สักพักมันแต่มันไม่เติบโต ก็คือไม่มีการงอกรากใหม่เนี่ย ไอ้ตรงลำต้นก็เริ่มแห้งเหมือนจะไม่รอด ก็เลยรื้อมาดู ก็เลยตัดสินใจจะทำการผ่านะครับผ่าชิ้นตา นี่นะครับ เพราะว่าดูอาการมันถ้าเกิดช้ำต่อไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะ กลัวว่ามันจะเน่าเพิ่ม อันนี้ก็จะต้องทำการล้างแล้วก็ ทำความสะอาดให้หมดนะครับแล้วก็ทำการปาด ออกให้หมดนะครับไอ้ตรงรอยเน่าๆนะซึ่ง ก็ไม่เคยทำกันนะครับสำหรับกล้วยด่างเนี่ย หรือว่าแยกชิ้นตากล้วยเนี่ย ก็ไม่ค่อยถนัดครับ ก็จะมาดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าครับเพราะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะสบายๆแต่ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะทำรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ทำการปาดชิ้นที่มันมีแผลเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะเคลียร์พวกรากเน่าๆออกให้หมดก่อนนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะมีรอยชัยนะครับโดน ไม่แน่ใจว่าเป็นหนอนหรืออะไรนะ ก็จะการปาดออกให้หมดเลยครับ ก็พยายามปาด ให้เหลือเนื้อน้อยที่สุดแต่ก็ต้องเอาให้ตัวที่มันรอยแผลเกิดเดิมมาออกให้หมดครับเหลือไม่ถึงครึ่งเหง้านะครับตรงเนี้ย คือตรงนี้สำคัญครับก็คือตรงไหนมีรอยแผลเดิมเนี่ยที่เกิดมันมีรอยดำๆน้ำตาลน้ำตาลอะคือต้องปาดเลยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการดูเลยว่าจะแยกได้กี่ชิ้นตาครับมาดูกัน ก็เล็งๆดูกัน หั่นเลยนะครับ ก็เอาตรงนี้ชิ้นหนึ่งแล้วกัน ส่วนตรงนี้ มันจะมีรอยอยู่ สองตาใหญ่ครับพวกตาย่อยๆฮะ ตรงนี้นะครับ ไอ้นี้มันจะมีตาย่อยๆอีกสองสามอันแต่ผมไม่กล้าผ่าชิ้นเล็กกว่าเล็กมากนะครับ ผมกลัวว่า สารอาหารในตัวเหง้ามันจะไม่พอแล้วมันจะไม่ขึ้นจะพาเน่านะครับ ก็ เดี๋ยวเล็งก่อน ก็เมื่อแยกเสร็จเราต้องทำการในตรงปาดตรงเก็บความเรียบร้อยตรงชิ้นแต่ละตรงขอบเนี่ยครับ เนี่ย ก็สรุปได้แค่3ชิ้นนะครับที่ผมตัดสินใจ พอตัดได้แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำยานะครับน้ำยาก็จะเป็นพวกน้ำยา ฆ่าเชื้อราเนี่ยครับ ละลายน้ำใส่ไปเลยแช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีก็แช่ไว้เลยครับ เนี่ยครับแช่ไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวอีก10 นาทีเรามาดูเราค่อยเอามาทำการขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนไอ้มา ระหว่างเราก็มาทำวัสดุปลูกกันวัสดุปลูกก็ชั้นล่างก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับ รองตรงรูกระถางไว้เฉยๆครับ ไม่กี่ชิ้นแล้วก็ รองด้วย เพอร์ไลท์ นะครับแล้วก็จะใช้พีทมอส โรยปิดด้านบน ก็พยายามเอาให้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดไม่รอดนี่คือจบเลย หลังจากที่แช่น้ำยา10 นาทีครับก็แต่ละชิ้นก็มาทำการทาตัว ปูนแดงครับทาปูนแดงแล้วก็ทิ้งไว้ผึ่งไว้สักให้มันแห้งครับสัก 10-15 นาทีครับก็ทาตรงแผลเนี่ยครับ ทา เนี่ยครับ ทาทุกชิ้นแล้วก็ผึ่งไว้ลมให้มันแห้งครับ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการชำกันนะครับ พอผ่านไป10 หรือ 15 นาทีก็ชิ้นตาเนี่ยเอามาชำในกระถางนะครับ เอาส่วนชิ้น ที่เป็นทางด้านชิ้นตาให้มันชี้ขึ้นด้านบนครับ คว่ำลงแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็โรยด้วยพีทมอสนะครับเอาให้ปิดให้เต็มเลยนะครับตรงนี้ ก็ พยายามทำให้มันดีสุดเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นชิ้นตาที่มันมีการติดเชื้อนะครับ เชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีดีหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะเน่าหมดเลย ทำเสร็จก็ไปอบนะครับใส่ถุงแล้วก็ตั้งไว้ในพื้นที่ที่มีแสงลำไรลำไรนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันครับ นี่ครับผ่านมา1 อาทิตย์นะครับ ก็ มันแทงขึ้นมา1หน่อแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วด่างด้วยนะครับด่างสวยด้วย ก็แน่ๆก็คือรอดแล้วหน่อชิ้นตาเนี่ยครับ ทีนี้ผ่านมา2 อาทิตย์ครับมาดูกัน นี่ไอ้ตรงหน่อนั้นก็โตเป็น3ใบนะครับ แล้วก็มีแทงหน่อเล็กๆไอ้ตรงชิ้นตาอีกชิ้นหนึ่งก็แทงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รอด2ไอ้ตรงที่มัน3ใบตรงนี้เดี๋ยวผมจะแยกมานะครับมันน่าจะมีรากของมันเองแล้วนะครับ ก็เอามาแยกให้เลยนะครับ วัสดุปลูกก็เหมือนเดิมครับ มีเพอร์ไลท์รองก้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาตัวพีทมอส โปะด้านบนอีกที ก็เหมือนเดิม แล้วนี่ครับก็มีรากของตัวมันเองแล้วนะครับนี่ครับขาวๆ ก็ตัวนี้ ก็ใส่แล้วก็จะโปะด้วยพีทมอสด้านบนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ต้นนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะไปตั้งในที่ ร่มก่อนนะครับให้มันปรับตัวก่อนเพราะว่าเพิ่งออกจากตัวถุงอบ ก็สัก 2-3 วันก่อนนะครับแล้วค่อยไล่แสงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นปลูกใหม่เลย อันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างการแยกชิ้นตาของผ่าชิ้นตาของตัวกล้วยฟลอริด้าที่มีอาการติดเชื้อเน่ามานะครับ ส่วนในตรงนี้ก็ จะกบๆแล้วก็อบไว้อย่างเดิมก่อนนะครับจะดูว่าอีกชิ้นมันจะรอดหรือเปล่า ก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ทำได้รอดขึ้นมานะครับสำหรับกล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับกล้วยอื่นๆหรือว่าพืชชนิดอื่นๆที่ใช้เหง้าในการขยายนะครับ ก็ ถ้าเกิดไม่ได้มีอาการติดเชื้อราหรือเน่าก็จะง่ายกว่านี้ไม่ต้องมาใช้วัสดุพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่นี้ที่สำคัญก็คือตรงผ่าตอนปาดเนี่ยก็ต้องสะอาดนะครับไม่ให้มันติดเชื้อนะครับกลัวมันเน่า คลิปนี้ก็จบด้วยขั้นตอนนี้นะครับใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ